กดไลค์ กดติดตามเดี๋ยวนี้
โฉมหน้าของฮีโร่คาร์ดเอสในช่องซูเปอร์สตาร์กีกี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่สนับสนุนสมัครสมาชิกกับเราซูเปอร์สตาร์กีกี้มาเยือนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ล่าสุดเซิร์ฟเวอร์ 554โอ้โห มาแล้วหูจีนอสเต็มไปหมดเลยวันนี้ เราตั้งชื่อได้ตรงเจตนารมณ์ครับกีกี้รอ 555 เซิร์ฟเวอร์ 555 เปิดเมื่อไหร่ คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะไปเล่นแบบจริงจัง แต่ตอนนี้ขอหาเพื่อนก่อน วันนี้เราจะดูยากครับว่าใครเป็นตัว bug ของเซิร์ฟเวอร์ แต่เท่าที่ดูเนี่ยพลังไม่โดดเลยนะ พลังเยอะที่สุดอยู่ที่แค่ 30,000 กว่าเองครับเลเวล 27 ตัวละครใช้เป็นฟุบุกิก็ได้เป็นตัว bug แล้วนะครับ เพราะว่าคนเขาไม่เอาเงินมาลงกันไง เขารอเซิร์ฟเวอร์ 555 มันจะเดือดขนาดไหนเนี่ยรอลุ้นเลย แต่ก็มีคนไทยไม่น้อยครับ อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ 554 พี่ก็เลยมาหาเพื่อนใหม่ๆ เข้าช่อง YouTube หน่อยอะนะ จะมาอยู่สักประมาณ 7 วัน แต่ดวงของเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่เจ๋งเหมือนเซิร์ฟเวอร์ 553 นะสิครับ เมื่อเดอะแบกตัว SSR ของเรามันเป็น Tank Top Master เซลแบกแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ตัวจำกัดโบรอสมาเพื่อตัวแจกฟรี โอ้โห จะทำ4ดาวเลยหรือไงเนี่ย ตัวแบกมันมา2ตัวเนี้ย มันจะแบกหรือมันจะเละกันแน่ครับเนี่ย โดนคนตามมาตบอีกนะแต่เซิร์ฟเวอร์ 553 นะ แต่นั้นนะเราชนะ เพราะว่าเรามีโจเซ่ใจเกเรครับ ครั้งนี้นี่แหละจะรอดไหม ตัวละคร 6 ตัวที่ใช้นะครับ จะใช้ตามนี้เลยใช้คอของ G n o s ครับ เพราะว่าเธอแรกจะได้ลูกไฟ 4 ลูกถูกไหมแทงท็อปมาสเตอร์ออกแล้วกางโล่ให้แถวหน้า แถวหน้าก็จะไม่ตายแล้วมั้งนะ <laughs> แล้วก็บอรอสก็ ulti ครับทำ damage เดี่ยวใส่เป้าหมาย จะรอดเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยววันนี้แหละทำให้ดูแล้วกันว่าเราจะสู้ได้ไหม วันนี้เราจบได้เลเวล 26 นะครับ ทุกคนควรจะเลเวล 26 เป็นอย่างน้อย เพื่อที่จะเกาะกลุ่มเลเวลไปให้ทันคนอื่นนะ 26 ครับ ก็จะปลดล็อกดันบอสมูเมงไรเดอร์ทำให้เราสามารถหาตราต่อสู้ได้เพิ่มมากขึ้น ไวกว่าคนอื่นเขา ถ้าเกิดคนไม่จบ 26 เนี่ย ช้า แล้วก็ชั้นราชาครับเลเวล 26 ก็ปลดล็อกชั้นที่ 2 นี้ มีโอกาส drop ของเขียวที่ดีขึ้นนะ จากที่ชั้นแรกเนี่ยมัน drop ของเขียวแต่ว่าโอกาสไม่ค่อยมี ก็มาเก็บที่เลเวล 26 นะครับ ลงไปเพื่อให้กระป๋องม่วงมันไม่ล้นไม่เต็มนั่นเองฮะ ลงพอสมควร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงต่ออีกชั้นในชั้นที่ 31 พอลงไปแล้วของใส่มันดันเกลือครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟเวอร์ 553 ของไวเต็มตัวเลยอันนั้นอ่ะ อันนี้โอ้โหแทงท็อปยังใส่เสื้อป้องกันอยู่เลยอ่ะ และเราต้องใส่ความไวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้ออกครับ โอ้โหไม่ทันได้กางโล่โดนตีตายก่อน แทงท็อปเนี่ยเราโชคดีตรงที่ได้ของเขียวที่เป็นเลือดมา2อันทำให้เลือดเยอะมากครับ 18,900 ถือว่าเยอะนะเลือดตอนนี้เราได้โบรอสมาครับ เพราะว่าเราเปิดตั๋วแดงถึงโลที่ 6 แล้ว ไม่ต้องสงสัยว่าทำไงถึงเปิดได้ถึง 6 โลในวันแรก เพราะว่าเพชรใช้เกลี้ยงแล้วไง มาไม่จริงจังนะใครที่เล่นจริงจัง554อย่าทำแบบพี่นะครับพี่ใช้เพชรหมดเกลี้ยงแล้วเปิดตัวแดงแล้วก็ได้โบรอสมามันจะแบกไหวยังไงวะเนี่ยมันต้องลองของกันหน่อยดิใครจะสู้อะบิดคมๆว่าเราบิดเหรอ stand ของกีกี้ V1 ว่าฉันบิดแบบนี้ก็ต้องโดนทำโทษ แบบนี้ต้องโดนทำโทษจากกีกี้มาแล้ว stand ของกีกี้เจอกีกี้ตัวจริงหน่อยครับโอ้โหมูเมงไรเดอร์เขาเปิดก่อนด้วย boost ความเร็วมาที่ไมโกะพลาสมาโดนเซลเบอร์ของกีกี้ไปโอ้โหมูเมงไรเดอร์ติดไม่ย่อท้อไปแล้วก็ลูกเตะราชันใส่อีไออังอังอังโดนไม่นอน เบาเกิน เบาไว้เปล่าโอ้แล้วโดน stun ปะเนี่ย แทงท็อปซวยแล้วครับโดน stun โล่หายหมด ไมโครพัดมาเดี๋ยวดิ stand ของกีกี้ stand มันจะเก่งกว่าเจ้าตัวได้ยังไงว่าโดนตบอีกโบรอสเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ละเดี๋ยวพัดเด็กแกเลือดเยอะเกินไปหรือเปล่าครับโอ้โหตอนนี้ไล่ขวดไล่ทุบเละยำปู้ปี้บนหมดแล้วครับตอนนี้แล้วก็ฟันไปที่ไออังไม่ตายเลย แทงท็อปโลแกทำไมมันเจือจางขนาดนี้วะแล้วก็ขอลูกเตะราชันใส่ stand ร่วงโอ้โหจุกจุกครับแล้วก็รัวแขนโอรมานมาอย่า stun นะขอร้องอย่า stun โอ้ยรอดละคราวนี้ไม่ stun ครับแต่ก็โดนไมโครพลาสมาช็อตแรงๆโอ้โหเป็นตัวละครระดับ R แท้ๆแต่ช็อตแรงเหลือเกินครับเหลือตัวเดียวจะสู้ยังไงโดน กวนลูกไฟเยอะด้วยครับเพราะเขามีจักรพรรดิเด็กนะเราโดน boost ความเร็วมาจักรพรรดิเด็กโดนแซง stun อีกมั้งอย่า stun เลยอุ้ยเกือบตายครับกีกี้ โดนขวนโดนเรียบร้อย โอ้ตัวละครสภาพ เอาอะไรไปสู้วะเนี่ย stand ของกีกี้ V1 นั่นเหรอ ทำไมไม่แกล้งแพ้ ผมรอให้พี่ตบอยู่นะครับโอ้โหมันพิมพ์มาสดๆมันพิมพ์มาเมื่อกี้มันไม่รู้เลยว่าอัดคลิปอยู่ เก็บความคับแค้นใจนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยววันอื่นเราค่อยเอาคืนนะขอระบายอารมณ์จอมหลงทางไงครับพี่ได้แทงท็อปเหรอ <laughs> โอ้โห มีเยาะเย้ยเหรอ เยาะเย้ยเหรอได้วัคซีนอย่างนั้นเหรอ FC กิกี้ยอดนักบิดอย่างนั้นเหรอ FC ก็โดนอะหัวเราะเยาะที่เราได้แทงท็อปอย่างนั้นเหรอต้องโดนครับกีกี้บอกโอ้โหมูเมงเขาเปิดก่อนอีกแล้วมูเมงไรเดอร์ boost damage ความไวมาที่บอลทองโดนเซลบา แทงท็อปสองเป้าหมายร่วงคู่ เขาเรียกว่ารวบอะแล้วก็โปรอสลูกเตะราชันติดไม่ย่อท้ออุ้ยไม่มีไม่ย่อท้อด้วยนอนไปก่อนแล้วก็บอลทองทำอะไรได้ครับแถวหน้ายังติดโล่อยู่แล้วก็บอลพลังงานวักซีนแมนโบร8,000 damage โดนบอลทองของกีกี้ยิงธรรมดาไปก็พอ จีนอตต่อยธรรมดามาลูกไฟไม่มีแล้วครับเข้าสู่ turn ที่2 turn ที่2ขอแทงท็อปโอบรับหน่อยเซลเบอร์อัดเข้าให้แน่ครับและกลางโล่ให้มันหนาวเดิมแล้วก็ต่อยธรรมดาเพราะว่าลูกไฟขาดหายไปแล้วโดนบอลพลังงานโล่ยังคงกลางอยู่อะโอ้แต่ว่าบอลทองโล่หายขอสวนคืนบ้างเหลือแค่ตัวเดียวโดนหมัดรัวแล้วก็อีไออังโตเตโกไซซูกิจบไม่ได้ครับ turn ที่3ขอปิดเกมด้วยแทงท็อปโอบรัดว่าแทงท็อปฉันไม่ดีขำงั้นเลยแทงท็อปเล่นงานเรียบร้อยจอมหลงทาง FC ก็โดนเนาะ PEA TV บอกว่าอยากโดนตบก็จัดให้ตอนนี้อยากระบายอารมณ์แบบคนในช่องครับในเมื่อมันเกลือตั๋วแดงก็ขอระบายอารมณ์ซะหน่อยมาดูแทงท็อปกีกี้คราวนี้ได้เปิดก่อนแล้วโอบรัดส่งเป้าหมายนอนไปเลย นอนหายลูกเตะราชาโดนไปอีไออังอังอัง 20,000 ครับตีธรรมดาอุ้ยหงาย โห โดนขั้วของบอลทองครับ แล่นเข้าสู่หัวใจโอ้โหนอนนะเริ่มสบายใจแล้วนะ เริ่มสบายใจแล้วเดี๋ยวเราปั้นแทงท็อปโหดๆแล้วไปตบพวกนี้กันมีตั๋วเหลืองอยู่8อันไม่ครบ10 เปิดทีละอัน มาแล้วครับโอ้โหไซตามะบอกว่ามันเกลือเหลือเกินครับไอ้นี้ขอ SSR ที่มันมาคอยแบกได้หน่อยเถอะเปิดมาครับดอยอุกกาบาตกลายเป็นประกายแสงสีฟ้า สีฟ้าอันเจิดจ้า ออกมาเป็นแท้งท็อปไทเกอร์ไปอยู่กับพี่กันได้เลยนะรวมเป็น SSR บวกใบที่2ครับไซตามะเห็นอุกกาบาตดังนั้นก็เลยต่อยตัวเหลืองออกมาเป็นเฮ้ยได้ SR ครับเริ่มสำรวจเถอะโอ้โห ไปสำรวจยาวๆแล้วเราไม่ต้องกลับมาอีกน้องชายขอดีๆหน่อยครับใบที่3ของตั๋วเหลืองไซตามะกระโดดชาร์จแล้วเป็นผู้ทำลายทะเลลึกทำลายไอดีกิกี้นะฮะ ชื่อนี้เหมาะสมกับท่านนะใบที่4ของดีๆต้องมาแล้วไหมของดีๆมันต้องสถิตอยู่ในไอดีของกีกี้โอคามาคิวริ และใบที่5ไซตามะบอกว่าต่อยจนมือเปียก SSR ยังไม่มาครับพวกใต้ดินป่าเถื่อนเถื่อนจริงๆฮะโอ้โหคนยิ่งเจ็บช้ำอยู่ยังออกมาตอกย้ำคนเถื่อนจริงๆมาใบที่6ครับไซตามะเห็นอุกกาบาตก็เลยกระโดดต่อยมามนุษย์โครนนิ่ง จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย GM มา มันต้องได้มันต้องโดนไซตามะขอเปิดมา ลิลลี่อ่ะโอ้โหเผ่ามังกรฟ้าลิลลี่แห่งเนเฟตาลีแล้วก็ใบสุดท้ายมาแล้วมันต้องได้ขอร้องขอร้องล่ะ GM เปิดออกมาเป็นโอ้ ไปอยู่ทีมเดียวกับเลนี่เลยไอริชแมน โอ้ เศร้าวะเข้าบ้านไปสลบสติสงบสลบสติอารมณ์เข้าไม่ได้เวลไม่28ก่อนจะจากกันไปมาแจกโค้ดครับมาเข้าหน้านี้นะแล้วกดโค้ดรางวัลตรงนี้ครับกรอกไปเลย OPM FIFA โค้ดแรกครับตามด้วยโค้ดที่2 OPM Go และโค้ดที่3โค้ดสุดท้าย OPM AUG8 ครับ3โค้ดนี้ครับได้ทั้งเพชรได้ทั้งตั๋วแดงได้ทั้งเงินเอาไปเปิดสุ่มกันให้เกลือแบบซุปเปอร์สตาร์กีกี้ในเซิร์ฟเวอร์554เศร้ากดไลค์ด้วยนะ